สวัสดีครับซันจูนเนอร์ครับ จูนรถ ดีมครับ53สเต็ปนี้แบบว่ายอดฮิตนะครับ53ชักเดิม นะครับ รถร้านช่างต้นนะครับช่างต้นริมคลองนะครับ ตรงวัดสารวันนะครับศาลายา วันนี้ใช้เป็นกล่อง 9.0 นะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องฟังเสียงหน่อยครับ นี่ครับสเต็ป53หลังถนนครับ ทรงอย่างนี้เลย เดี๋ยวสับโหมดให้ดูหน่อย ตัวนี้ลูกค้าไม่มีปลั๊กนะต้องใช้ปลั๊กของผม ลองเปลี่ยนโหมดดูครับ นี่ครับ อันนี้จะเดินหอบช้าๆครับกระแทกกระแทก โหมดหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบว่าเดินรัวๆครับแบบว่าหอบแบบรถแข่งนะครับรถโอเพ่น นี่ครับ โหมดนี้ใส่ backfire ด้วยนะครับแบบว่ายิงแบบลั่นๆเลยครับ ลองบิดสักหน่อยหนึ่งครับ มานี้นะครับ พอหอมปากหอมคอครับเบาๆติดโรงเรียนนะครับ <laughs> อันนี้ครับฝากไว้ด้วยผมซันจูเนอร์ครับสวัสดีครับ